อะไรอ่ะ
อาคาร C ชั้น1ช่องทิ้งขยะ
ทำไมอยู่ดีๆช่องทิ้งขยะถึงได้
จะโอ้ย มีเสียงด้วย มีเงา
ใครนะ
ใคร
นั่นน่ะสิ
ลูฟี่หมวกฟางทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้ล่ะเนี่ยฮะยิงเลยยิงมา
ซีซ่าล่ะ
เฮ้ย ไม่รู้หรอกฉันไม่รู้
แล้วซีซ่าล่ะ
ตรงไปตามทางเดินนี้ที่ตึกอา
งั้นน่ะ เข้าใจแล้ว